เห็นแล้ว ทางซ้ายว่าง ให้มาที่อับดุลฮาฟิด ต้องตั้งกันใหม่ครับเฟลิเป้ โอ้แล้วจังหวะนี้น่าสนใจครับ
บอล
จาเดียวได้โมเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับ เป็นจาเดลคาสปิตาโน่เลยครับลูกนี้ครับเป็นจังหวะที่
โอ้โห
ฟิลิปเป้เนี่ยให้บอลมาที่เสียหน้าแล้ว
ใช่ครับ
ชิ่งเร็วเลยครับ
นี่ครับ โอ้โหแสบตาครับจาเดลบอก มา นัสลี อดิศักดิ์ ไอทันพิสิทธิ์ไม่ล้ำด้วยครับทันพิสิทธิ์เห็นบันดันมีโอกาสได้เลี้ยงจี้ทันพิสิทธิ์ได้ลองจบเรียบร้อยเลยครับ
เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็น
2-0ครับ
ทันพิสิทธิ์เหมบันดันเลยครับโอ้วิ่งหลุดลายลำหน้ามาเลยครับ
โอ้โห ใช่ครับ
โอ้แล้วจังหวะนี้สวนเรารู้เรื่องเลยครับสำหรับทางสงขลา FC ครับต้องชมความยอดเยี่ยมของเจ้าตัวด้วยครับทันพิสิทธิ์เหมบันดันครับ
คือ สปีดต้นเนี่ยมีอยู่แล้วนะพี่บอลนะ
ครับผม
พออดิศักดิ์กานูโยนมาไม่ล้ำหน้าก็โอ้โหนั่นแหละเป็นปัญหาเลยครับ
ยกแล้วอ่าน จังหวะนี้ผู้ตัดสินปล่อยนะครับ บอลของสงขลา แสงบะแล้ว อาลีอูมิเชลแล้วโอ้โหจังหวะแรกนะครับของสงขลานะครับ โอ้โหเป็นอาลีอูมิเชลวิเตอร์นะครับแต่ เนี่ยจังหวะของอาลีอูรับบอลจากเพื่อนมานะครับแล้วก็แปด้วยซ้ายนะครับโอ้กะจะเล่นทางนะครับแล้วก็ไปทางซ้ายมือของผู้รักษาประตูนะครับแล้ว บอลไม่ทะลุนะครับ บอลตัดมาได้ของแล้วก็หยุดที่ของสงขลานะครับพรเทพหินละนะครับที่ลงสนามไปใหม่มาที่สนั่นยกมา แล้วก็ เป็นพรเทพนะ เนี่ยจังหวะการ ของสงขลานะครับพรเทพก่อนจังหวะแรกนะครับ มาตั้งที่สนั่นนะครับยกมาแล้วก็บัสลีนะครับบัสลี
สันหรน
ได้จังหวะได้โค้งนะ เล่นทางไปด้วยนะครับแล้วก็ให้บอลพาบอลทุกคนตะข่ายนะ
แล้วพยายามแตะเฟลิเป้ ออกมาแล้วถึงด้วยครับอานนท์เปิดนาธานได้โขกโอ้โหไม่เหลือครับ
โอ้โห นี่เลยครับ
แม่ แล้วนาธานสลเอ้า
โอ้โห
ต้องระวังครับนาธานว่ายน้ำดีกว่า
โอ้ นะฮะโอ้ก็เป็นเจ้าตัว
นี่ครับ
ยิงทีมเก่าครับแต่ว่า
ครับแล้วก็ไม่ดีใจอ๋อไม่เหลือ
ไม่เหลือครับไม่ใช่ไม่ดีใจครับ
นี่ครับสโลแกนเดิมเซลฟี่ครับโอ้
แล้วก็เป็น signature ของเจ้าตัวเป็นท่าประจำนะแล้วยังไงครับแล้วซัดไปเลยครับโอ้แล้ว
โหแล้วบอลกระชอกยิงสวนมาอับดุลฮาฟิดยิง
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ เป็นประตู
โอ
ตีเสมอให้กับสงขลาFC
้
ครับ
แล้ว เป็นกองหน้าจำเป็นคนเดิมอีกแล้วครับยก อับดุลฮาฟิดนีบูครับ
ครับผม โอ้ ก็อย่างที่ทราบกันดีครับ เมื่อใน นัดที่แล้วครับที่ทาง